สวัสดีครับพบกับเราอีกแล้วเนาะ D.A.D Channel นะครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ Green Day Night นะคะ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลพระราม2สามารถเดินมาที่ Green Day Night ได้เลยเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วก็ทางเข้านะคะ เขาจะมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ที่วัดอุณหภูมิเนาะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีทุกที่แหละแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นตลาดกลางช่วงเย็นเนาะเย็นถึงกลางคืน
อ่า ใช่ใช่
ใช่
อีกที่หนึ่งเดี๋ยวก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็มันจะอยู่ข้างๆไอเซ็นทรัลพระราม2เนาะแล้วก็ตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นโรงเบียร์ฮอลแลนด์ ตอนนี้ก็คือปิดไปแล้วครับน่าจะเพราะว่าพิษโควิดแหละ ไปเดี๋ยวเราไปตลาดกัน
หน้าเหมือนลิงเลยหัวกลาง
โอ้โห โคตรบูลลี่เลย นี่ของกินเต็มเลย ฮะจะซื้อเคสให้เหรอ
เคสโทรศัพท์โคตรเยอะ
ใช่ไหม จะซื้อเคสให้ใช่ไหม
โอ้
เห็นแต่ผมนี่อ่ะ
อันนี้เป็นเคบับ อร่อยนะ
ชอบกินเคบับแต่ว่าไม่ใส่ผัก
เพลงมันมากเลย
อันนี้ร้านหนังไก่ เขากรอบมากแล้วเนี่ย
หมุนกล้องเร็วขออภัย คนเยอะ เสียงเจ้ได้ยินชัดไหมอะ ไม่ติดอยู่ที่น้องนี่
ได้ยินแล้วมั้ง
โอ้มาล่า
มีทาโกยากิด้วย
ทาโกะ เห็นแต่หัวน้อง
ของโปรดเฮียทาโกยากิ
ซูชิ
ใช่ กินก็เยอะนะแต่โคตรหอมเลย
พยาในตัวมันเยอะ
ใช่
เคฟเค้ก
หอมมากเลย
ร้านนี้ป้าที่มีชอบหยิบ ใช่ไหม
ใช่ใช่ ร้านนี้ป้าชอบกินหมูยอ
ตำป่าเด็กชายนาย เป็นไร
เสื้อร้านนี้สวย
เฮ้ยชอบเสื้อร้านนี้
เฮ้ยเจอหมึกย่าง
โอ้ยทำไมไม่โฟ
เอ้าทำไมมัน
เดี๋ยว ทำไมไม่โฟกัส เอ๊ะสักครู่ กลับมาละ เมื่อกี้หลุดโฟกัส
เฮ้ยหมึกย่างหมึกย่างหมึกย่าง
ไอ้นิ้งไม่ได้เดินมาเหรอ
ไหนมึงยัง
ของโปรด
เอาปอนแม่
มีสตรอเบอรี่ด้วยนะน้ำอ่ะ
อันนี้คำปล่อยลิงก์สตรอเบอรี่ เรียกสัตว์ว่าน้องเรียกน้องว่าอี บางอย่างเราก็ไม่รู้จักเนอะ
แมลงทอด
น้อง
สดิ้งสดิ้งสดิ้งเอาไปให้ไอ้นั่นกิน
ครับกระป๋อมยังอยู่ยังมีอยู่
กระป๋อมก็ยังไม่มีชื่อนะ
สรุปน้องคือน้องยังไม่มีชื่อเราก็เรียกกระป๋อมกันไปก่อน
น้องเดีย ร้านที่น้องเดียเคยไปตัดผมมาอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปพาไปดูซิ
อันนั้นนิ้วเหรอ
ยังฉี่
คนเยอะใช่ไหมอ่ะ
คนเยอะไหมล่ะเดี๋ยว
ไม่หมายถึงร้านที่เจ้ไปตัดผมเห็นเหมือนว่าเขาบอกว่าร้านนี้คนเยอะ
อ๋อ ถ่ายภาพได้ไม่ค่อยสวยนะคนเยอะ อาจจะต้องชิดๆกันนิดนึง ชิดกับคนในบ้านนะคนอื่นหลบ มะม่วง
เปรี้ยวเว้ยเฮ๊ย
นี่ร้านนี้
ไหนไปดูซิร้านที่เจ๊
ต้องจองคิว
อ๋อต้องจองคิวเหรอ
ถ้าไม่จองก็นาน จองยังนาน
อะไรอ่ะ
แต่เขาตัดดีนะ
จูเล็กจูใหญ่
อะไร
อะไรเนี่ย
ร้านตัดผมใช่ไหมอ่ะ โฟกัส ชื่อมัน
แซลมอนแซลมอน
ทำไมมันต้องมีชื่อว่าจูเล็กจูใหญ่นะเห็นไหมอ่ะ เห็นไหม
แล้วเจ้ไม่มีอ่ะ ตัวอะไรนี่
เจออีกแล้วหมึกย่างหมึกย่างหมึกย่าง
ตัวอะไร
คนนั้นน่าคุ้นๆปะ
คนไหน ใครอ่ะ ใครอ่ะสองคนนี้ใครอ่ะ
เยซู เยซูสุนัข
เออ
สุนัข
ก้าณเดชน์
ณเดชน์ว่าซ่าน
ณเดชน์
หอมเนย
โรตี
ร้านหอมเนย
ทำหน่อย
นี่ร้านซูชิที่ชอบมาซื้อกิน
10 บาท10ฟรีหนึ่ง
เฮ้ย
อร่อยอร่อย
ซูชิสายเบิร์น
จับมือดีๆไม่ได้
ข้างบนชั้นสองมันจะมีร้านพวกปิ้งย่างอ่ะหอมเนยอ่ะ
ปิ้งย่าง พี่เดี่ยวชั้นสองมีปิ้งย่างหอมเนย
กินเนื้อ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เมื่อก่อนเคยไปกินเล้งข้างบนแต่ว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ถามว่าได้ยินเสียงไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน พี่จะบอกว่าเคยขึ้นไปกินเล้งชั้นสอง ไม่รู้ตอนนี้มีอยู่ไหม
หมูเตะหมูเตะ
ตอนนี้ร้านเหล้าก็เปิดแล้วนะคะ
ของชอบพี่เดีย
หยุดเขย่งขอร้อง
ร้านเรามันคือศูนย์รวมของความสนุกสนานเข้าใจไหมน้องๆฮะ
ของใคร ของใคร ของใคร
ของฉันนี่แหละ
<laughs>
ทะเลสาวอะดิ
ใช่ไหม
ก็พูดไป
คนนั้นใครอ่ะ อันนี้ใคร
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ใคร
เนี่ยในกล้องอ่ะในกล้อง
อ๋อ
<laughs>
แกรนมา
วันนี้ยายมาเดินด้วย ไปเดี๋ยวไปดูรองเท้าให้น้อง ขย่งทำไมก่อน
ฮะ
ขย่งทำไมก่อน
ให้ขย่งที่สุดแล้ว
หยุดปลอมเถอะ
สวย อวดสีผมมัน
มีคนย้อมผมนะ
ทำเองทุกขั้นตอนทำเองคนเดียวสุดยอด
สีแรดมากด้วย
เสือก <laughs> ไม่เอาพูดไม่เพอ
เหมือนปกติพูดเพราะอะ
เออ
ปกติคนพูดเพราะ
มียับพงยับพาย
ปลอม
อ้าวตกนอ
อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยเห็นหรอ <laughs>
น่ารัก
อืมอืมน่ารักนี่หมายถึงเสื้อเหรอ
เสื้อ
อ๋อเสื้อ
ซื้อให้ไดจีใส่ปะ
ฮะ
ซื้อให้ไดจีใส่
เข้ามันน่าไม่น่าจะได้ใส่หรอกมันน่าจะแทะหมดอ่ะเคยเอาเสื้อกล้ามให้มันห่มตัวหนึ่งตอนมันไม่สบาย มันแดงหมดเลยทั้งตัว
ตั้งแต่เด็กใช่ไหมโตมาสีดำเป็นสีกรมนะแต่ไม่ได้
เออ แล้วคือแบบ
เสียงหลง
ขับถ่ายปกติมาก
ตัวใหญ่เพราะผ้าแหละ
เออสรุปมันคือกระต่ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ไม่แล้วมันมีวันไหนวะเมื่อวันก่อนปาลิงที่ป้าบอกมันดึงทิชชู่ลงมากินอ่ะ
ใช่ มันคงจะอร่อยมาก
มันอาจจะเบื่ออาหารไง
ใช่ไหม หรือไม่ก็เจ้าของไม่ยอมให้อาหาร
ขนม
ทำไมเอ้ยขนมโบราณ อ๋อ
ขนมยุค90
หน้าเจโบราณกว่า
เลว
อะฮิอะฮิ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
นี่เมื่อก่อนเราชอบซื้อตัวต่ออันนี้ค่ะ
อ่า ไหนวะ
นี่
อ๋อทิ้งไปหมดละ
เออหลุดลุยหมดแล้ว
ไม่มันดักฝุ่น
ที่บ้านมีอยู่ตัวหนึ่ง
ในภูมิแพ้ดักฝุ่นในห้องก็ทิ้งไปหมดเลย เอ๊ะอันนี้ผมเช็ดเท้าอะ หรือว่าห่มอะ
ผ้าห่มปะอย่าบูลลี่ดิ
ไม่ก็ผมจะเท้าฝนอย่างนี้ก็มี
แต่อันนี้มันไม่ใช่พรมเช็ดเท้าไง
เนี่ย
มันคือพรมแล้วกันจบ
เอออยากได้ไปปูที่ห้องแต่ว่าภูมิใจอีกอะ ไหนแว่น glasses contact lens
นี่เจ๊
what อันนี้คืออะไร
สักตรงนี้
อ๋อ มีต้นไม้อีกแล้วชอบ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 
ดูรองเท้ากัน
รองเท้าลิงไปดูรองเท้าเร็ว
แม่เรียกไปดูรองเท้าแล้ว
เออ เราลืมจุดประสงค์ไว้ว่าเรามาดูรองเท้ากัน
ไป สวยอยู่
สวย
สวยอยู่แปลว่า
สวยอยู่แปลว่าสวย
เออสวยสวยอยู่แปลว่าสวยอยู่
ถ้าลิงใส่ลิงต้องใส่สีขาวคาดชมพูเงี้ยสวย
อยากคาดม่วงอ่ะชอบสีม่วง
อันนี้น้องต้องใช้นะครับเลยมาซื้อ
นี่ก็สวย
มีแล้วไงขาวดำอ่ะ
นี่น้องใส่ต้องน้องใส่แบบชมพูแบบอย่างเงี้ย มันจะน่ารัก
โอ้ อยากได้ขาวม่วง
ลิงใส่เบอร์อะไร
น่าจะต้อง 38ได้น้องดา
หน้าบวมยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ริเนี่ย ถ้า36มันไม่ได้ไงน่าจะไซส์เดียวกับแบบนี้แล้วต้อง38
อ่ะขอซื้อของก่อน เราสามปง38กันอย่างเงี้ย
ก็ได้รองเท้ามา3คู่นะคะ นี่ ถ้าถึงบ้านแล้วขยันเดี๋ยวแกะให้ดูด้วยว่าเป็นแบบไหนบ้าง
ไป
กุ้งเต้นไหนเต้นดิ อันนี้ไอ้ที่มันอยู่หน้าปั๊มไอเนี่ย
เดี๋ยวนะ ที่พูดนี่คือไม่ได้เห็นกุ้งเต้นนะเห็นแต่สองคนนี้เต้นไหนกุ้ง
อ้าวเชิญ
กุ้งฝอย
ไอ้นี่ตุ๊กตาที่เชิญเข้าไอเนี่ย <laughs> ที่ปั๊มอะไรนะปั๊มน้ำมัน
อันนี้ด้วยน้องบอง
เจียวเกี๊ยว
แก้วกรอบ
นี่เจ๊ชอบเสื้อร้านนี้
ใครถามอ่ะ
อยากบอก
สุพีมี่
เออ <laughs> อย่าบูบี
มันได้ดูดิก็มันเขียนว่าสุพีมี่
นะครับขออนุญาตประกาศนะครับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งลาบปลายปีกปลาหมึกไว้นะครับหนึ่งชุดนะฮะได้ยินประกาศนี้แล้วไปรับด้วยนะครับ
ดูนู่นดิ
เสร็จแล้ว
เมื่อกี้เขาจะฆ่ากันแล้วอ่ะ
นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สั่งลาบปลายปีกปลาหมึกนะครับ
เอื้อ
ถ้าท่านเดินอยู่ภายในบริเวณตลาดไปรับด้วยนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
ทำเล็บไหมทำเล็บไหม
อืมแขนยาว อ๋อล้มล้มล้ม
อ๋อยย
เห็นไหมอ้วน คนอะไรมองข้างหลังแล้วเหมือนไฟ
น่าซื้อไปให้ไดจิใส่มากเลยอ่ะ
หันหน้ามาเอ้าควายเลย
ก็บอกเลยว่าได้จีใส่ไปมันกินเข้าไปทั้งตัวนั่นแหละ
ให้มันกินเข้าไปเอ้ยน่ารัก
ไม่ได้ให้น้องใส่ตลอดนะใส่ตอนอยู่ข้างนอกอุ้ย
เอ้ยดู
นี่ไงน้องดาริง รองเท้าร้านนี้นี่
น้อง ขอดูหน่อย เขาไม่ได้ห้ามถ่ายเนาะเขาห้ามจับ น้อง
น้องเกา
ดูหนูดิ
ห้ามดึงหูกระต่ายโดยเด็ดขาด
ดูหนู
ดูมันนอนดิ
อุ้ยอีนี่มันเหมือนอีนี่เลยอีไฮเปอร์ หนูที่ติดเลี้ยงอะที่วิ่งไปวิ่งไปวิ่งมาวิ่งโอ้โห
ดูน้องนอนน่ารักมาก ดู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 
น้องไม่แออัดอะไรกันข้างในวะนะ ไป หมอน เอื้อ ไม่ได้ตั้งใจแต่เจตนา
หิวน้ำ
อยู่น้ำก็ซื้อน้ำดีกว่า อ้าวใครอ่ะ อีอ้วนเห็นนะ
อยากได้ชุดนอน <laughs>
โคตรแก่
ไปเจอในร้านโมชิโมชิมา ก็สวยสวยอยู่
เนี่ยชอบมันเดินอยู่หน้ากล้องเนี่ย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 
หัวแตก
ข้อหัวเลย
อันนี้สวย
เออเป็นรองเท้าอีกแล้ว
อยากได้เหรอ
เจาะสะดือไหมลิง
โอ้ยอย่ามายุ่ง
เจาะสะดือด้วยเหรอ
ให้ลิงเจาะไง แนะนำน้องในสิ่งที่ดี
เดี๋ยวเจ๊เจาะจมูก
ไปไถนาเหอะ
เจาะจมูกห้อยห่วงทองแล้วเกี่ยว
ๆโอ้ย เดี๋ยวกัดนิ้วขาด
จากควายเป็นหมาแล้ว
อันนี้อะไรเขาแถมเหรอ
เออ
ใช้สมองนิดนึง
ให้เลือกดิไอ้โง่ แม้เป็ดเขาเดินอยู่ด้วยกัน
ซื้อใหม่ดีไหม เริ่มไม่มีแบบให้เปลี่ยนละ
ไม่ใช่ของหมอมันเป็นไม้กางเขนใช่ไหม
เริ่มใหม่แป๊บ
ไม่เห็นสิ เออใส่ดูดี
แล้วเลนจะเป็นคริสตัลหนูใส่สวยอ่ะหนูใส่ คือถ้าหนูยังอายุยังน้อยๆนะหนูใส่ทรงแบบนี้สวยค่ะลูก
ชอบอันนี้ สวยปะ
ไม่
สวยไหม เจ๊จะซื้อให้เหรอ
เจ๊ใส่อันนู้นโชว์ใหม่ดิ
สวยพี่บิ๊กมีผ้าเช็ดของเลแบนแถมให้ด้วยนะ
ตัวไร
เด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดอะ
จัดเลยลูกอันนี้หนูใส่เที่ยวอ่ะเฟี้ยวเลย ถ้าซื้อกับพี่ไปแล้วโดนเพื่อนบูลลี่เอามาเปลี่ยนเลยหนูใส่สวย
โอ้โห
ตรงนี้หนูใส่สวยใส่หล่อเลย มันจะเป็นแนวเขาเรียกออกแนววินเทจแนวโมเดิร์นค่ะลูก
ขนาดซื้อพิซซ่าแกยังไม่
หนูลองแว่นตัวนี้หมด4 ครั้งอันนี้ใช่หนูที่สุดแล้วเชื่อพี่
เออ
จากประสบการณ์การขาย
สายมาให้เกี่ยวเสา
ไม่ซื้อเสียใจเลยนะ อันนี้หนูใส่สวยแต่หนูชอบแค่400พอพี่อยากขายอยากบางทีเรา
สวยอันนั้นอะ
สวยๆเป็นงานพาสเทลค่ะลูก
ใช่มันไล่สีสวยมาก
ลอตเตอรี่ไว้เท่าไหร่
รู้สึกว่าจะชอบอะไรแบบประมาณสีออกม่วงๆโทนพาสเทลม่วง
อะ
หนูเคยดูมาด้วยกับพี่ปิ๊กแล้วรอบหนึ่งปะ ใช่ปะ
ยังค่ะยังไม่เคย
ยังใช่ไหมแต่ว่ามีลูกค้าน่าจะหน้าคล้ายหนู
เรียบร้อยหรือยัง โอ้ย
สายไม่เกี่ยวไอ้เสาต้นนี้หลายรอบละ เนี่ย
ถ้ารับแล้วบอกพี่นะลูก
ซื้อให้ได้
ไม่ไหนดี
ให้เป็นของขวัญปีใหม่ไปเลยลูก
ๆเดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ่า
จ้า
สีนี้ก็สวย สีโรสกอร์
ดอกทอง
โอ้ยเหยียบรองเท้า
อ้าว ไปไหน ไม่มีที่จะไปแล้ว นี่เดินจะครบแล้วอ่ะไม่มีไม่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับ
ใช่
ของกิน ร้านตัดผม
แต่ตอนนี้ใจนี่ไปอยู่ร้านเหล้าแล้วนะ เสียงเพลงเรียกเข้าร้านมาก
สันดาน บุคคลผู้ไม่กินเหล้าก็ไม่อินนะฮะ
จะหมดแล้ว
ซื้อเถอะขอร้อง
อะไรกับหมึกย่าง
แม่ดีใจดีที่จะรับปลาหมึกย่าง ไม่มีอะไรแล้วอ่ะนี่เดินวนมาที่เดิมแล้ว
หมึกยักษ์อ่ะมันเป็นหมึกยักษ์ทาโกะ
อะไร
ใช่ไหมอันนี้มันคือทาโกะ
อันนี้หมึกสาย
หมึกยักษ์ไม่เหรอ
หมึกยักษ์มันตัวเท่านี้
มันคือปลาหมึก
เออนี่มียักษ์ไหนเหรอ
นี่หมึกสาย
นี่ไงหนวดปลาหมึกยักษ์เขาเขียนที่นี่
ไหน
ปลาหมึกไข่และหนวดปลาหมึกยักษ์
อ๋อหนวดเนาะที่มีชี้แต่ที่มีชี้ขึ้นมาข้างบนเมื่อกี้นั่นหมึกสายนะ ที่ทั้งตัวเนี่ย นะทั้งตัวข้างบนน่ะหมึกสายนั่นนะให้คนอื่นดูด้วยเนี่ย
เฮียจะซื้อแว่นให้เหรอ
กล้าเนาะ
โอ้อยากมีส่วนร่วมอีกแล้ว หยุดมาเกาะมาแกะ
โดยรวมมันจะมีอะไรน้องเดีย
บอกไปแล้ว
บอกแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วก็ร้านรองเท้าร้านรองเท้าร้านเสื้อผ้าอาหาร
แล้วเสื้อผ้าของกิน
ร้านตัดผม
ร้านตัดผมร้านตัดผม
อ่า ก็
ส่วนมากเป็นอาหารร้านเสื้อผ้า จบจบ
อืม ตัดผมนั้นถ้ามาตัดตัวนี้ก็ จริงๆก็ไม่
ไม่แพงใช่ไหม
ไม่แพงจะตัดต้องจอง
ใช่คนเยอะ
ขออยากรู้ว่าขอความหมายของจูเล็กกับจูใหญ่หน่อยคืออะไร
เนี่ย
จูเล็กคือเด็กถ้าจูใหญ่ก็คือผู้ใหญ่
อ่ะแล้วไม่มีจูตัดได้ป่ะ
ก็ร้านแว่นเมื่อกี้นะคะก็แนะนำดีมากๆเลย
ตัดบทเฮ้ย ไม่ไปไหนดี
ไปต่อ
ต่อไปที่ไหนอะ
หิวยัง
ไม่หิวเพิ่งกินไม่นานนี้
หมา ทำไมแบบไม่หิว
มันมีอ้วน
เห็นปลาหมึกแล้วอ่ะหิวหิวปลาหมึกไม่ได้หิวอย่างอื่นหิวปลาหมึก
สายไฟเตี้ยมาก ผูกคอตายอะ จุ้ง เห็นแล้ว
ไม่เคยเห็นกุ้งเหรอ
ทั้งจุ้ง เขามีแต่เด็กเจอแล้วดีใจนี่แม่เจอแล้วดีใจ
อยากกินกุ้งแต่ไม่อยากแกะ
ปลาไงมีปลาไหมทำไม ให้แฟนแกะให้
กินเผื่อ คือกินกุ้งก็ไม่คุ้มอ่ะไม่กินหัวแกะออกมาเหลือ
แม่หัวขาด
นิดเดียว เออ หัวก็ไม่กินอะไรนะกินแค่แบบตรงกลางได้แค่นิดเดียวไม่ได้คุ้มเลย
ต้องกินแบบเจอะหัวก็กินหางก็กินเปลือกก็กิน
เออ ฮะ
<laughs> มันกินหางกุ้ง
สารไคตินกินเข้าไป
เนี่ยสะข้อเสียเตี้ยมากเลย ต้องกลม
ไม่มาเต้หรือว่าตีสู
อ๋อไม่สูง173เอง อ่ะวนมาที่เดิมละ
เอาที่เดิมแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ก็ของกินอ่ะมาเดินดูของกินซื้อเลือกซื้อเสื้อผ้าที่เห็นเยอะๆเลยก็เสื้อผ้ากับของกิน ทำอะไรกันวะ
น้องเดียเลี้ยงอะไร เลี้ยงอะไรดี
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อะไร
เลี้ยงอะไร
ข้าวเปล่า2 เม็ด
2 เม็ด2 เม็ดไปกินที่บ้านเถอะ
ซาบซึ้งมาก นี่ตำป่าเด็กชายใน
นี่มันกล้องหน้า
กลับมาอีกรอบหนึ่งตำป่าเด็กชายใน
เอาจริงปะใช้ไม้นี้มาไม้อันเนี้ยไอ้ไม้อันนี้มากี่เทสแล้วเนี่ย
กี่คอนเทนต์แล้วเนี่ยยังหมุนอยู่เลย
ทะเลาะกับมันทุกอันเลย
ตีกับไม้ตีกับไม้
เอา
เจ๊กินอะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่โยเกิร์ต เจ๊ หมูหัน
หมามีว่าหมามีได้นั่นไง
อะไร
ได้กลิ่นบาร์บีคิว
อ๋อบาร์บีคิวข้าง
ขอร้องจะซื้ออะไรกินสักอย่างเถอะ
ลิงเอาไหม
คือมันอยากกินหลายๆอย่างนึกออกไหม
ไม่แบ่งกันเหรอ
มันไม่กินทุกอย่าง
เอออยากส่วนมากอยากกิน
พี่มีกินคนเดียวก็หมดแล้ว
พวกปลาหมึก กับกุ้งอะไรประมาณ
ไปแต่เราขึ้น
กินเนี้ยกินไปก่อน
ปวดสีผมอีกรอบ ทำไมดูในกล้องมันดำๆอ่ะจริงๆมันน้ำเงินกว่านี้นะ
เอา สตรอเบอรี่นมสด
น้ำเงินละ
จริงๆมันก็สีนี้แหละสีประมาณแมสอะ
งั้นเอาแบบนี้
แต่ว่ามันจะรู้สึกมันออกสว่างกว่านิดนึงขาวๆกว่านิดนึงขาวๆกว่าแม่นิดนึง
แต่อีก2 วันมันก็จะหายไป
จะทำไง
ดำ
ไม่แล้วคือสระไอ
ลิงมีอันนี้ปะเนี่ย
ตอนสระเองอะสระรอบแรกอะ
โรเตอร์
ไม่รู้ว่าแบบพอสระแล้วมันจะมีสีออกมาด้วยสระอยู่นั่นแหละจนกว่าฟองมันจะขาวมันก็ไม่ขาวสีมันจะหลุดออกไปหมดเลย <laughs> ก็ไม่รู้ไม่เคยทำ
ถ้ามีเสียงเข้าไม่ใช่อะไรนะซื้อน้ำอยู่
ใช่ แม่ตักเป็ด แม่ตักเป็ด
ปากเป็ดอันนี้ปากเป็ดอันนี้ปาก
หมา
เปรต
อ๋ออ๋อ
อ๋อไม่ใช่ น้องดาลิงหยาบคาย
จะทิ้งมันมาที่ร้านเนี่ย
อะไรพูดว่าหมาเฉยไม่ได้พูดอะไรเลย
หล่อมาก เสร็จแล้วหนึ่ง
ใช่
อันไหนดี
ดูบาร์บีคิว
ด้วยความยืดไม้ไม่สุดอะเห็นแต่ แม้ตัวเอง
รวมกัน สองแก้วอะค่ะ
มันไม่ใส่อ่ะ
จ่ายไปแล้วอันหนึ่งนะคะ
ให้น้องเดียใส่ น้องเดีย
จ่ายไปแล้วอันหนึ่งค่ะ
อ้วน
น้องเดีย เอาไหมอ่ะกล้าใส่เปล่าซื้อให้
ใส่จุดสวย
กล้าสวย เสียงข้าวปั่นดังมา ปัก ปัก
ไกลไปปะ
ปัก <laughs> ไอ้ไม้หมุน
ฮัลโหล
ใช่ไม้มากี่เทกันนะ น่าจะ10 กว่าคลิปได้แล้วไหม ทะเลาะกันมันทุกคลิปทะเลาะกันทุกคลิปเลย
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
พ่อโทรมาแล้วตอนนี้อยู่ร้านสตรอเบอรี่
พอโทรตาม
เออตรงที่อยู่
ร้านสตรอเบอรี่ไหน
เด็กชายนายอ่ะ
เด็กชายนายอ่ะ
อยู่หน้าตำป่าเด็กชายนาย
โอเคที่ยายคือตรงไหน เออโอเคบ๊ายบายลาก่อน เป็นคนชอบตัดสายพูดเสร็จตัดเลย
ส่วนยายก็คนละขวด
<laughs> อย่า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 
ปัก
อะไร
ไม่มีที่ไปแล้ว ไปไหนดี
ก็หาอะไรกินแล้วกลับแค่นั้นแหละ
กินอะไรดี
อยากกินหนังไก่อ่ะ
ปัญหาโลกแตกกินอะไรดี
อยากกินหนังไก่
เออ กลับเจ็ดเสียงก็เจ็ดอย่าง
อ้วน
โอ้ค่อยลดพรุ่งนี้
เจ็ดเสียงเจ็ดอย่างใครกินอะไร
อร่อย
ลูกชิ้น
ไหนวะ
ไม่ได้พูดถึงกินลูกชิ้นนะหน้าลูกชิ้น
อ๋อฉายาเจ้เขา
สาระไม่มี
ฉายาเจ้ตั้งแต่อยู่มัธยมแล้วลูกชิ้นเนี่ย
เอาน้ำมากินมั้ง
อันนี้เขาเรียกอะไร สาระเน
ยุงเอามากินบ้าง
ไปดีกว่า
เร็วๆที่จะใส่แมส ไอ้อ้วน
เอ้ยหัดมีมารยาทหน่อยดิแย่งเฮียกินอ่ะ ทำเป็นโชว์หน้านะ เอ็มมะม่วง แล้วใครทิ้งเนี่ยแหละปัญหาโลกแตก
เจ้ คืน
เร็วทิ้งเร็ว
ได้แต่โยเกิร์ต
อะไรเจ้เขาต้อง
โอ้เดินหนีเลย
เจ้ชวนหาอะไรกินแล้วพรุ่งนี้เจ้ต้องไปทำงาน
อ่ะ
ไปหาอะไรกินแล้วลูกไป
ต้องกินอะไร
ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเดินดูกัน
อ่ะ
บลูบลู ตอนนี้ก็ได้ของกินมาเพียบเลยนะคะเดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้าน
เดินจนเวียนหัวแล้ว
ใช่มีคนง่วงแล้วเนี่ยไม่ยอมกินแล้ว
ไอหัวน้ำเงิน
นั่นนี่ปักเป็ด
ก็เนี่ยนะคะ วันนี้เราก็พามาชมกันเนาะ Green Day
Green Day Night เถอะ
คนเยอะมาก ร้อนด้วย กลับกินบ้านดีกว่า
อืม อ่า
สอนช่องเลยนี้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของพวกเรานะคะ
สวัสดีก็สวัสดีครับบ๊ายบาย จะมีคนกดด้วย